สวัสดีจ้าพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลจ้า วันนี้พามาเก็บมะกอกเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ มะกอกอยู่ข้างบน แต่ว่าก็เอาหาไม้สั่นไว้ก่อนแล้วเนาะบ่าวต้อมเนาะ
สั่นลงมาแล้ว
สั่นลงมาแล้วจ้าพี่น้อง
ไม่ได้สั่นให้ดู
บ่าวต้อม
สวัสดีครับ
เก็บก่อนสั่นแล้วก็เก็บก่อนจ้ะพี่น้อง
เฮ้ย
เริ่มได้หลายแล้วจ้ะ
ลงมาดูเลยสาวลุง เต็มเอเลย
ไปจ้ะพี่น้องไปเบิ่งบ่าวต้อมกัน เบิ่งจ้ะพี่น้องหลายบ่หลายเบิ่งเอาจ้ะ เบิ่งจะต้องงามเด้อบ่าวต้อม
จากตัว หมากเก่งๆแล้ว
นี่จ้ะพี่น้อง มันเขียวเนาะบ่าวต้อมเนาะลูกนี้เนาะ
เอาเลือกลูกที่เขียวสวยๆอ่ะ
เก็บไปฝากพี่ฝากน้องพ่นเนาะ หลายเด้อจ้ะพี่น้อง แกงสกี้เนาะบ่าวต้อมขนาดเนาะตำมะฮง
จำคง
ตำส้มตำ แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง ยังเขียวอยู่เด้อจ้ายังเขียวอยู่
ได้หาแต่ยำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวหมด
จังหน่อยก็หมดเลยเนาะ
ทุกหน่อยหมดก็บ่มีกินละอันนี้ปลาต้มก็เก็บไปใส่ช่องฟิต
สีเก็บไว้ได้นานนะจ้ะพี่น้องใส่ซองแข็ง
แช่ฟิตไปเลย
ใส่ซองแข็งแช่ฟรีซไว้นี่
เวลาเราจะกินเราก็ค่อยเอาออกมานี่เราเลือกเอา
เราก็เลือกเอาเนาะ
ลูกสวยๆ
ยังแข็งอยู่เลยจ้ะนะ
แข็ง
ยังเขียวอยู่เนาะบ่ต้อมเนาะ
เขียวอยู่
เพราะว่าสั่นมาวางใดๆจ้ะพี่
ลูกนิ่ม
น้อง
ลูกนิ่มเฮาบ่เอา
นี่บ่ยาวแล้วบ่ต้อมก็ได้
เลือกแข็งๆเลย
มันแข็งๆนั่นแหละ
สะอ่อนเด้
จะได้ไปฝากพี่ฝากน้องเพิ่นเนาะอยู่แถว
อยู่แถวสุราษฎร์
สุราษฎร์เนาะ
กองบิน7พี่น้อง
ทางคนบ่รู้เพิ่นมีกินบ่หรือบ่มีกินก็เก็บไว้ก่อน
เก็บไปก่อน ของอยู่ของกิน ไปปันพี่ปันน้องกินพี่น้องเอ้ย นานๆเราจะได้ไปหากันสักที เอาของไปใส่ไม้ใส่มือให้พี่ให้น้องแน
จักสิ่หาอย่างเนาะ
จะหาอย่าง
เฮ็ดหน้านี่กะอุ้ยได้บ่หลายจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้ปันเพิ่นกินเนาะบ่าวต้อม เฮ็ดหน้านี่ก็ได้
พี่น้องก็อยู่ไกลกันพี่น้องเอ้ย
อยู่ไกลกันโพดเนาะ
จากนี่ไปกองบิน7ก็100 กว่าโลพี่น้อง
นี่บ่าวต้อมยังงามอยู่เลย ยังไป เขียวปัดอยู่จ้ะพี่น้อง สาวลงเหยียบเลยบ่ต้อมเอ้ย
รู้สึกจะขวางกันเลยสลุงนี่หนีดิเหยียบหมดเลยเอ้ยดูนี่นะ
เกะกะบ่ เอา
แต่ลุงเหยียบหมดเลยนี่ ไอ้บ่อต้มก็เลือกไอ้สาวลุงก็เหยียบ
เอาเลือก เอาให้ปัวเก็บซะจ้ะ เนาะ
เดี๋ยวรอขุดเห็ดดินแข็งๆพ่นสาวลุงอ่ะ ถ้ามีเดี๋ยวให้สาวลุงขุดแบบแข็งๆไปเลย แต่เห็ดถอดสาวลุงถอดไม่ได้ดอก ต้องเป็นบ่อต้มเท่านั้น
นั่นเลย
ถอดเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวสาวลุงตรงบ่อต้มค่อยๆดึงแบบนั้นนะ คือพี่น้องไง
นี่เราต้องเขียวปั๊บเนี่ย
เริ่ม เหี่ยว
ก็เหี่ยวก็จะเอาเลยครับพอสั่นมาเมื่อกี้นี่เนาะก็ธรรมดากับปนกันไปแล้วเนาะ มันบ่ต้อง ไปทางหลายเลยพี่น้อง เอาไปได้ได้นะแต่ต้องเอาไปปลูกไว้เฮือนบ่ ปลูกไว้บนเฮาอยู่บ่
โอ้ยนี่ก็เยอะแยะแล้วจะปลูกสาวลุง นานได้ก็จะเป็นลูกได้
ก็สิได้กินบ่ ไปเกงสกี้เนาะบ่ต้องค่าขนาดเนาะ
แซ่บเลยแล้ว ช่วงนี้ก็ใกล้จะได้ไปหาพี่น้องหาน้องแล้ว หาของอยู่ของกินไปฝากก่อน เนาะสลุง
จ้า
หาของอยู่ของกินไปฝากพี่ฝากน้องก่อน ต้องคอยลุ้นกันได้พี่น้อง ว่าป้าต้อมเอาอะไรไปฝากพี่ฝากน้องบ้าง ต้องติดตามต้องรอติดตามคลิปป้าต้อมนะถึงจะรู้ว่าป้าต้อมเอาอะไรไปฝากแน่
อย่าบอกว่ามีแต่มะกอกนะบ่ต้อม
ป้าต้อมนึกก่อนนึกเบิ้งก่อนเอาอะไรไปฝากแน่
มาแน่ เบิ่งนู่นน่ะ ยังงามอยู่บ่น้ำเจ้า
นี่อันนี้งามอยู่เขียวปัด
เขียวอยู่เนาะเราก็เอาเลือกแต่ตัวเขียวเลย
นี่ดิ เขียวพอไหม ฮะ เขียวพอไหมนี่
เขียวปัดเลยเนาะ <laughs> เขียวปัดเลยบ่ต้อง
หล่นแมนมาต้องแมนมาสดๆนะเนี่ย เบิ่งดิ เบิ่งควันดิ มือควันดิเห็นปะ พี่น้องท่านใด FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยนะครับ และอีกอย่างอย่าลืมคอมเมนต์พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อม
ยังเอาได้อยู่บ่น้ำเจ้า
คอมเมนต์มาคุยกันแน่พี่น้อง
เขียวอยู่นะ
อยู่ได้อยู่น้อง เดี๋ยวเต็มถุงนี่เลยครับลุง
เป็นถุงละบ่
เต็มถุงเลย เก็บไปเรื่อยๆเลือกเก็บไปเรื่อยๆ
หลายขนาดเนาะบ่ต้อมเนาะสั่นลง
หลายขนาดเลย
แล้วเขียวปัดอยู่ เดี๋ยว
เนี่ยเลือกเขียวๆเนี่ย เน่า เอ๊ะไปไงหมดแล้วสีเขียวเนี่ย
มีแน่ พี่เดทางพี่เดบ่ต้อง
ตอนแม่นคือขนาดเนาะ
ไหนเขียวกลางเลย
หล่นมาตุ๊บตับตุ๊บตับเขียวหมดเนาะ
มันก็เขียวได้บ่ต้อมพี่เดทางพี่เดพี่เด พี่เดเจ้าบ่เก็บเอาพี่
เดี๋ยวเขียวอยู่ตรงนี้
ทางไหนทางเจ้าบ่ เหยียบมันละบ่
แต่สาวลุงไม่มาไม่เหยียบหรอก
บ่ ว่าแต่เมียเนาะ
เดี๋ยวก็มากันสองคน เลาะหาอยู่หากินไปเรื่อยเลยพี่น้อง
งามขนาดนั้นบ่ต้อง
เอามาตะลุงยกสูงมา
อุ้ย โดนหมาขูดเลยบ่เนี่ย เมืองลายโบราณจ้ะพี่น้อง เราอยากมากอกมาเอาอยู่บ้านสาวลุงเด้อ เราอยาก
อยากประกอบมาเอาเลย ที่ห้องสาวลุง บ่ห่วงพี่น้องเลย
นี่เด้ พี่น่ะเขียวปัดเลยค่ะ
ต้องหา
ยิบตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
หา เดี๋ยวเราต้องหาเพื่อ พี่น้อง ท่านใดเผื่ออยาก มากงมะกอก ตำบักหุ่ง ใส่มะกอก เจงกี้ใส่มะกอกโอ้ยมันละคักแล้วเนาะสาวลุง
มีแต่ของแซ่บๆเนาะว่ามาเนาะ ตำสมงก็ครับบ่ต้อม บ่เอานะมันเขียวๆนะ มันมาลูกเขียวๆนะยังอยู่นะ มันก็เขียวเนี่ย เอา ไป พอแล้วบ่บ่ต้อม
พี่น้องหลายคนเดี๋ยวแป๊บนึงอีกแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวมันพอกันกิน เดี๋ยวพอกันแบ่ง
เผื่อพี่สาวนะเต้
เผื่อพี่
เพิ่นยังมักเนาะ
เผื่อพี่สาวกัน
แกงกี้ใส่มะกอกพี่น้องคักขนาดกัน
โอ้แต่ก็หลายเติบเนี่ย
หลายนะบ่ต้อมไอ้เล่พี่น้อง
ธรรมดาเอา ไหนๆก็เขย่าลงมาแล้ว
เอาเก็บหมดเนาะ
เก็บมา
เสียดายเนาะบ่ต้อม
ไปทางงานก็
ไป
วันนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้องผิดพลาดกันได้ขออภัยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
กล้าเป็นขึ้นพี่น้อง
หลายขนาดเนาะ
ฝากพี่ฝากน้อง
ไป
ไป